สวัสดีครับว่างแล้วงัย ชาแนล วันนี้จะชวนเพื่อนๆดูพระหลวงพ่อทรมานกาย หรือหลวงพ่อผอมที่ผมได้เช่ามาจากวัดโพธารามจังหวัดชัยนาทกันครับ หลวงพ่อผอมพระแห่งสุขภาพ พระแห่งโชคลาภ คนเดินทางจากทั่วประเทศมาทั้งขอพรทั้งแก้บนกันมากมาย ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ ก่อนหน้านี้นะครับช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเราก็พาครอบครัว มากราบหลวงพ่อผอม แล้วก็เช่าพระหลวงพ่อผอมเนี่ยกลับมาด้วย ตอนนั้นนะครับเหลือเพียงแค่เนื้อเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองพี่ที่วัดเนี่ยแจ้งมาว่านะครับ พระรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรก มีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้ออัลปาก้า และก็เนื้อทองเหลืองนะครับ ลักษณะกล่องนะครับจะเป็นกล่องพลาสติกครับ ผ้ารองเนี่ยสีแดง ด้านหน้านะครับจะเป็นแบบนี้ฐานของด้านหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อผอมนะครับ อันนี้คือด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ฐานของด้านหลังเขียนว่าวัดโพธาราม จังหวัดชัยนาทนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะต้องมียันมีปีพศแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะต้องมีโค้ดตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้พาครอบครัวกันไปอีกหนึ่งรอบนะครับ และรอบนี้นะครับก็ตั้งใจจะไปเช่าพระเนี่ยเก็บไปอีกครับ ปรากฏว่าที่วัดเนี่ยหมดแล้วนะครับ มีแต่พระเนื้อผงที่เป็นพระประจำวันเกิดครับ ส่วนรอบนี้มีความโชคดีครับ มีพี่ที่วัดเนี่ยแบ่งเนื้อนวะมาให้เราหนึ่งองค์ครับ เนื้อนวะเนี่ยไม่มีจำหน่ายครับสำหรับผู้ที่จองกฐินเท่านั้น กฐินก็กองละ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ลักษณะกล่องเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ กล่องจะใหญ่กว่าด้านหน้ากล่องจะเขียนชัดเจนเลยครับว่าที่ระลึกกฐินสามัคคีครับสำหรับองค์พระด้านหน้าด้านหลังรวมถึงฐานนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกเนื้อนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นแบบนี้ฐานของด้านหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อผอมนะครับ อันนี้คือด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ฐานของด้านหลังเขียนว่าวัดโพธาราม จังหวัดชัยนาทนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะต้องมียันมีปีพศแล้วโค้ดตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นนะครับเราก็ได้เช่าพระผงเนี่ยกลับมาด้วยครับ เป็นพระประจำวันเกิด ซึ่งทำเป็นเจ็ดสีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อผอมรุ่นดับทุกข์ครับ และที่สำคัญนะครับ ทุกองค์เนี่ยจะต้องมีโค้ดตัวเลขด้วยนะครับ ด้านข้างครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันนะครับ ด้านล่างเขียนว่าวัดโพธารามจังหวัดชัยนาทนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูทั้งเจ็ดสีกันเลยครับ แล้วก็องค์นี้เนี่ยพิเศษกว่าองค์อื่นนะครับ เพราะว่ามีตาปั๊มตัวเลขเนี่ยที่ซ้อนกัน แล้วก็มีปั๊มยันเพิ่มมาด้วยนะครับ และล่าสุดนะครับที่ดูจากที่เพจของที่วัดเนี่ยพระประจำวันเกิดก็ได้หมดไปแล้วนะครับ ท้ายนี้ขอบารมีหลวงพ่อผอมคุ้มครองทุกคนให้รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า สำหรับคนที่เป็นก็ขอให้ปลอดภัยและหายไวๆ สำคัญที่สุดคือเราก็ต้องเซฟตัวเราเองด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ